เดี๋ยวผมจะพาไปชม ตลาดนัดโคกระบือนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ บ้านโนนแดงนะครับ ทางไปโพธิ์ศรีสุวรรณถนน 2076 ไปโพธิ์ศรีสุวรรณไปรัตนบุรีนะครับ เลยมาจากสี่แยกส้มป่อยนะครับ จากศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ เศรษฐกิจของที่นี่นะครับ นี่ครับขายหญ้า ซ้ายขวาเราเป็น แหล่งขายหญ้านี่ครับกำลัง ถ่ายกันเลยถ่ายหญ้ากันใส่รถ วันนี้ยังไม่เข้ามานะครับหญ้าแต่ก็ซุ้มต่างๆเนี่ย ก็มีแต่พวก ขายหญ้านะครับนี่แหละครับ เราจะเห็นรถจอดอยู่ เรียงรายอยู่สองข้างทางแต่ไม่นานนะครับ ประมาณ 10โมง11โมงก็ซาหมดแล้วครับนี่ สองฝั่งทาง วิถีแบบนี้เห็นมาโอ้โหเกือบ40 ปีแล้วครับตลาดนี้ ถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของ อุทุมพรพิสัยนะครับหมูนในหอยจูงัวครับโอ้ คุณนะ ซ้ายขวา ที่จอดรถนะครับ เจ้าของที่ก็มีรายได้ไปด้วยนะครับ ร้านค้าร้านอาหารโอ้ในหอยมาจากทางไกลเลยครับนี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นก็มาอำนวยความสะดวกให้นำครับนี่ นี่ครับ โอ้ข้างในเต็มเลยนะครับ
มีเฉพาะ วันจันทร์แล้วก็วันศุกร์นะครับ สัปดาห์หนึ่งมี 2 วันนะครับ ตลาดแห่งนี้นะครับที่ด้านใน
สองฝั่งทางโอ้เยอะเยอะเยอะครับนี่ โอ้ปัดอบุญเหรอครับนี่ หลายแห่ง มาไกลหลายจังหวัดอีสานใต้นะครับ อุบลมหาสารคามร้อยเอ็ดนี่ครับมาแหล่งรวมตรงนี้นะครับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านสวนฝ้ายตำบลสำโรงใหญ่ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บรรยากาศได้ผ่านมาทางนี้พอดีนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ ผมเคยไปทำคลิปข้างในแล้วนะครับ ครับอีกหนึ่งบรรยากาศของวิถีชีวิตบ้านเฮานะครับ ผมขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ